ค่ะไปเกาะติดบรรยากาศการชุมนุมบริเวณด้านหน้ารัฐสภา ซึ่งกำลังมีการพิจารณาร่างแก้รัฐธรรมนูญนะคะ คุณสมศักดิ์อยู่ประพัฒน์รายงานสดเข้ามาค่ะ เชิญค่ะ
การชุมนุมของกลุ่มไทยภักดีถือว่าถึงเวลาสิ้นสุดในเวลา 14 นาฬิกาตามที่ขอกับเจ้าที่ในการจัดการชุมนุมแล้วนะครับขณะนี้พบว่ามีการนำรถบัสขนาดใหญ่หลายคันเข้าพื้นที่เพื่อรับผู้ชุมนุมกลับออกจากพื้นที่ไปแต่ก่อนหน้านี้มีสีสันที่เกิดขึ้นจากนายศิระเจนจาคะที่เดินทางมาพบกับกลุ่มผู้ชุมนุมครับ ก่อนหน้านี้ประมาณ1ชั่วโมงครับนายศิระเจนจาคะสสพรรคพลังประชารัฐเดินทางมาพบกับกลุ่มผู้ชุมนุมไทยภักดีที่บริเวณแยกเกียรติกายครับเขาบอกว่ามาเพื่อให้กำลังใจผู้ชุมนุมและเขายืนยันว่าเขาเป็นหนึ่งในผู้ที่คัดค้านร่างรัฐธรรมนูญฉบับไอลอซึ่งการปราศัยย่อยๆของนายศิระกับผู้ชุมนุมสร้างสีสันและแสดงความดีใจให้กับผู้ชุมนุมได้จำนวนมากนายศิระยืนยันว่ามาพบกับผู้ชุมนุมในนามส่วนตัวไม่ได้มาในนามของพรรคหรือนามของฝ่ายใด ส่วนสถานศึกษาและสถานที่ราชการซึ่งส่วนใหญ่เป็นหน่วยงานที่ทำการของทหารพบว่าเจ้าที่ทยอยเดินทางกลับบ้านก่อนเวลาเลิกงานทั้งทางรถยนต์และทางเรือที่ท่าน้ำเกียรติกายเนื่องจากใกล้เวลาที่กลุ่มราษฎรประกาศชุมนุมในเวลา 15 นาฬิกาครับจึงต้องการหลีกเลี่ยงมวลชนและเลี่ยงปัญหารถติดโดยผู้ชุมนุมราษฎรเจ้าที่ให้ชุมนุมบริเวณแยกบางกระบือห่างจากแยกเกียรติกายประมาณ2 กิโลเมตรและสั่งห้ามทำหมูกระทะหรือประกอบอาหารรับประทานบนผิวถนนและทางเท้าเนื่องจากเป็นการทำผิดกฎหมายครับ ผู้สื่อข่าวรายงานนะครับว่าที่ท่าน้ำเกียรติกายมีการเพิ่มกำลังเจ้าที่ควบคุมฝูงชนส่วนในแม่น้ำเจ้าพระยามีเรือตรวจการลาดตระเวนอย่างต่อเนื่องขณะนี้ยังไม่พบว่ามีการนำเรือเป็ดมาร่วมชุมนุมแต่อย่างใด ครับส่วนด้านหลังผมเรามารายงานตรงจุดถนนทหารซึ่งเป็นหัวถนนนะฮะกลุ่มไทยภักดีกำลังรอเพื่อขึ้นรถกลับบ้านและทั้งหมดเป็นบรรยากาศที่เกิดขึ้นบริเวณแยกเกียรติกายครับ
ขอบคุณคุณสมศักดิ์ค่ะ